ตอนจบของอนิเมะแม่มดน้อยโดเรมีทั้ง 4 ภาค มีแค่ภาค 3 เท่านั้นแหละที่ผมไม่เสียน้ำตา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy Girls สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมีในวันนี้นะครับ ก็มาด้วยเรื่อง recap กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนที่ดูคลิปนี้ก็น่าจะดู recap ของตอน 1 ใน 4 ภาคมาแล้วนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมาทำภาคตอนจบนะครับผมซึ่งใครที่ยังไม่ดูตอน 1 หรือก็คือตอนแรกของอนิเมะทั้ง 4 ภาคนั้นก็เดี๋ยวไปตามดูได้นะครับ เป็นคลิปก่อนหน้านี้นี่เองนะ ส่วนอันนี้ก็คือจะมาพูดในเวอร์ชั่นของตอนจบนะครับ ก็จะมีความซึ้งมีความเศร้าอะไรมากมายที่มากกว่าตอน 1 เป็นแน่แท้ครับ เพราะว่าโดเรมี 4 ภาคเนี้ยผมใช้คำว่าที่จบสวยๆจริงๆนะ จะมีแค่ภาคมอตโต้หรือก็คือภาค 3 นั่นเองนะ ส่วนภาคที่เหลือครับผมไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ผมที่เป็นชายชาตรีผู้นี้บอกได้เลยว่าดูโดเรมีตอนจบทีไรน้ำตาแตกทุกทีเลยนะครับด้วยเรื่องราวที่มันซึ้งนู่นซึ้งนี่เนาะวันนี้ก็จะมาพูด recap นะครับผมว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไง มีอะไรให้เราได้พูดถึงได้ขยายความนู่นนี่นั่นกันได้บ้าง แล้วก็ความรู้สึกที่เราได้ดูตอนจบนั้นทั้ง 4 ภาคเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็เอาเป็นภาคหลักเนาะมันจะมีโดเรมีไนโชที่เหมือนเป็นอีกภาคเสริมหนึ่งมีแค่จำนวน 13 ตอนนะครับ อันนั้นก็ขอยังไม่พูดถึงก่อน คราวนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับผมว่าตอนจบของแต่ละภาคจะมีเรื่องราวอะไรยังไงให้เราพูดถึงกันได้บ้างครับ ก่อนอื่นเลยภาคที่ 1 แน่นอนครับผมก็จะเป็นตอนที่ 51 ด้วยกันนะ ตอนที่ 51 ก็จะเป็นชื่อตอนว่าลาก่อนบ้านเวทมนต์ครับผม ชื่อตอนก็ชวนร้องไห้แล้วนะครับ คือแบบมันเป็นเรื่องราวของการลาจากเป็นแน่แท้เนาะ เหตุการณ์สำคัญของตอนนั้นเนี่ยมันก็คือว่าอมปุได้มีการใช้เวทมนต์ต้องห้ามนะครับ ซึ่งก็คือเป็นเวทมนต์ที่เล่นกับเรื่องของจิตใจคน มันก็เลยทำให้อมปุต้องโดนคำสาปไปนะครับ ซึ่งอมปุเนี่ยปกติแล้วเขาจะมีเครื่องรางที่เอาไว้ปกป้องตัวเองจากพวกคำสาปของการใช้เวทมนต์ต้องห้ามนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอมปุใช้เวทมนต์ต้องห้ามชำมาเรื่อยๆนะครับ จนแบบว่าไอ้เครื่องรางเนี้ยมันทนไม่ไหวแล้ว แล้วทีนี้อมปุใช้เวทมนต์ครั้งนี้ไปปุ๊บเพื่อลบความทรงจำของพวกเพื่อนๆพ่อแม่ที่มาที่บ้านเวทมนต์เนาะ เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่ทุกคนเพิ่งผ่านระดับหนึ่งกันมา แล้วทีนี้เนี่ยพวกเพื่อนๆก็จะเห็นพวกโดเรมีไปบินวนว่อนตอนสอบระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยตามมา แล้วทีนี้เนี่ยพอเห็นพวกโดเรมีกำลังขี่ไม้กวาดบินปุ๊บก็โอ้ชัดแล้วนะครับ อมปุก็เลยนั่นแหละตัดสินใจใช้เวทมนต์ในการลบความทรงจำของทุกคน แล้วเครื่องรางมันก็ทนไม่ไหวนะครับทำให้อมปุต้องโดนคำสาปของการใช้เวทมนต์ต้องห้ามนี้ไป จนต้องสลบไปนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าการลบความทรงจำตรงนี้นะครับก็ทำให้พวกโดเรมีรอดจากการกลายเป็นกบแม่มดเนาะซึ่งตรงนี้มันก็แลกมาด้วยการที่อมปุไม่รู้จะตื่นเมื่อไหร่ แล้วพอไปปรึกษาองค์ราชินีปุ๊บก็อาจจะหลับไปเป็นร้อยปี อาจจะหลับไปเป็นพันปีเลยก็ได้นะซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะว่าอมปุเนี่ยใช้เวทมนต์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คนมา นี่ยังไม่นับว่าไอ้ที่ผ่านๆมาก็คือใช้มาจนเรื่อยเปื่อยเลยนะครับและโดเรมีก็พยายามถามองค์ราชินีนะครับว่ามีวิธีการอะไรไหมที่จะช่วยอมปุได้ ซึ่งจะสังเกตว่าตอนที่องค์ราชินีจะบอกพวกโดเรมีว่ามันมีวิธีหนึ่งใช่ไหมเราจะเห็นว่ามาจอรินซึ่งเป็นผู้ติดตามขององค์ราชินีเนาะเขาก็เหมือนกับจะเรียกองค์ราชินีประมาณว่าไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะบอกวิธีการเหล่านี้กับเด็กพวกนี้นะครับแล้วทีนี้องค์ราชินีก็บอกว่าพวกเด็กๆที่เหลือเนี่ยโดเรมีจังฮาสึกิจังไอโกะจังต้องใช้ Magical Stage แล้วก็ ทำให้อมปุฟื้นขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นนะครับพวกโดเรมีเพิ่งได้ผลึกเวทมนต์มาเนาะผลึกเวทมนต์นั้นนะครับมันก็จะมีอำนาจเวทมนต์ที่เหนือไปกว่าโปลอนอีกทีนึงแต่ว่าด้วยการที่เพิ่งกลายเป็นแม่มดใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยองค์ราชินีก็ไม่รับรองผลนะว่าเวทมนต์ครั้งนี้มันจะได้ผลแต่ยังไงก็ตามไม่ว่า Magical Stage เพื่อฟื้นอมปุอันนี้จะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ตาม พวกโดเรมีจะต้องถูกปลดการเป็นแม่มดเพราะว่าเหมือนเป็นการใช้เวทมนต์ในการที่จะช่วยคนที่ใช้เวทมนต์ต้องห้ามนะครับซึ่งตรงนี้พวกโดเรมีฮัตสึกิไอโกะลังเลอยู่แวบเดียวครับผมแต่ถ้าแลกมากับการที่ช่วยเพื่อนอย่างอมปุเนี่ยทุกคนก็ยินดีที่จะทำนะครับแล้วพอจะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคนคนหนึ่งที่เหมือนกับเห็นแก่ตัวแบบตลกตลกนะนั่นก็คือมาจอริก้านะครับมาจอริก้าบอกว่าอมปุเนี่ยเขาใช้เวทมนต์ต้องห้ามของเขาเองนะแล้วพวกเธอจะไปเสี่ยงอย่างเงี้ยเพื่อใช้ Magical Stage ที่ไม่รู้ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างนี้ได้ยังไงแล้วทีนี้มาจอริก้าก็บอกว่าอ่ะแต่ว่าถ้าจะทำแล้วก็ขอหน่อยเถอะทำให้ฉันกลับคืนเป็นแม่มดก่อนได้ไหมมาจอริก้าก็จะพูดประมาณว่าเนี่ยถ้าฉันกลับเป็นแม่มดได้แล้วก็พวกเธอจะเป็นแม่มดหรือไม่เป็นแม่มดมันก็ไม่เกี่ยวกับฉันแล้วนะซึ่งตัวนี้มันก็เป็นคำพูดที่ทำให้โดเรมีแอบหมั่นไส้อยู่เหมือนกันนะครับนี่และโดเรมีก็ทำให้มาจอริก้าเนี่ยคืนร่างเดิมจนได้ครับผมซึ่งการคืนร่างเดิมครั้งนั้นผมจำได้ว่าน่าจะไม่ถึง1นาทีนะครับแล้วมาจอริก้าก็กลับเป็นกบแม่มดอีกครั้งหนึ่งครับผมคืออย่างที่บอกว่าผลึกเวทมนต์ของโดเรมีมันยังไม่แข็งแกร่งพอนะครับแต่ทีนี้มันจะคอยท่าไม่ได้แล้วไม่งั้นเนี่ยอมปู่ก็จะหลับไหลไปนานขึ้นเรื่อยๆแล้วไอการใช้ Magical Stage โอกาสสำเร็จมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆขอไปพาอมปู่มาแล้วก็ใช้ Magical Stage กันเลยนะครับจังหวะที่ใช้ Magical Stage เนี่ยเกือบๆจะไม่สำเร็จแล้วนะครับแม้ว่าจะมีป๊อปมาช่วยก็ตามเนาะซึ่งสุดท้ายเนี่ยอมปู่ก็สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ตามที่เงื่อนไขขององค์ราชินีได้บอกไว้ว่าถ้าพวกโดเรมีทำพิธีตรงนี้เสร็จปุ๊บพวกโดเรมีก็จะต้องคืนผลึกเวทมนต์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแม่มดนั้นให้กับองค์ราชินีมานะครับหรือก็คือถูกปลดการเป็นแม่มดนั่นเองครับอมปุเองที่เพิ่งตื่นมาก็ต้องโดนไปด้วยเนาะเท่ากับว่าโดเรมีฮัตสึกิไอโกะอมปุถูกถอดถอนการเป็นแม่มดแล้วก็ป๊อปด้วยเนาะป๊อปก็จะไม่ใช่แม่มดฝึกหัดพวกโดเรมีก็จะไม่ใช่แม่มดกันอีกต่อไปแล้วนะครับก็ถือเป็นการจบเรื่องจบราวและตรงเนี้ยพวกโดเรมีก็จะมองโลกในแง่บวกเหมือนกันนะครับว่าการที่มันมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นอย่างน้อยมันก็ทำให้พวกเราได้รู้ว่าพวกเราก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็รักกันมากแค่ไหนนะครับและหลังจากนั้นพวกมาจอริก้าอย่างเงี้ยเขาก็ต้องกลับไปที่โลกแม่มดนะครับซึ่งที่โลกแม่มดมันก็จะมีเป็นหมู่บ้านกบแม่มดที่ไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้ไปอยู่รวมกันพวกมาจอริก้าก็ต้องไปอยู่สถานที่แห่งนั้นแหละแล้วพวกโดเรมีก็ต้องอำลาจากบ้านเวทมนต์กันนะตรงนี้นะครับที่จริงก็ในตอน51เนี้ยมันจะไม่ใช่ว่าอำลากันเลยนะมันจะมีช่วงทิ้งท้ายนิดนึงว่าเดี๋ยวมาจอริก้าจะต้องกลับแล้วก็มาร่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งเรื่องราวตัวนี้มันจะไปเกิดในตอนที่1ของโดเรมีชาร์ปหรือก็คือภาค2นั่นเองครับแต่แน่นอนว่าเมื่อมีภาค2มาเปิดเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วนะครับพวกโดเรมีก็จะยังมีสิทธิ์ในการที่จะชี้วัดว่าเฮ้ยพวกเขาจะได้เป็นแม่มดอีกหรือไม่และเรื่องราวในภาค2ก็บึดดำเนินมาเรื่อยๆจนถึงตอนสุดท้ายตอนที่49นะครับตอนที่49มีชื่อว่าลาก่อนฮานะจังครับโอ้โห มาอีกแล้วครับลาก่อนนะซึ่งภาค2เนี่ยเนื้อเรื่องมันก็จะชงไปที่ว่าพวกโดเรมีก็จะต้องเลี้ยงฮานะจังกันนู่นนี่นั่นเลยนะครับแล้วการเลี้ยงฮานะจังมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วเนาะเลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในพัฒนาการของฮานะจังก็จะมีพัฒนาการของพวกโดเรมีที่สอดแทรกเข้ามาด้วยว่าทุกคนก็เติบโตขึ้นในฐานะที่เป็นแม่ของฮานะจังกันหมดเลยและทีนี้นะครับในศึกช่วงท้ายมันจะมีการต่อสู้กับโลกพ่อมดเนาะพอต่อสู้กับโลกพ่อมดเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเหมือนจะ happy ending แล้วแต่ว่ามีตัวตนปริศนาบางอย่างที่เหมือนจะต้องเอาชีวิตของฮานะจังนะครับก็ใช้เวทมนต์คำสาปทำให้ฮานะจังนั้นเหมือนป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุเลยนะแล้วทีนี้มันก็จะมีเรื่องราวของป่าต้องสาปที่ปรากฏขึ้นมาที่โลกแม่มดนะตอนนั้นครับแล้วทีนี้ก็ได้มีการเล่าเรื่องราวว่าไอ้ป่าต้องสาปเนี่ยมันคืออะไรยังไงซึ่งในป่าต้องสาปนั้นนะครับว่ากันว่ามีตัวตนของอดีตองค์ราชินีที่ถูกฝังอยู่ส่วนลึกในป่าต้องสาปนั้นนะครับแล้วการปรากฏตัวครั้งนี้คาดว่ามันจะมีผลต่อตัวฮานะจังนี่แหละว่าที่ฮานะจังป่วยเป็นเพราะคำสาปของอดีตองค์ราชินีเป็นแน่แท้โดยอดีตองค์ราชินีอาจจะทำเพราะหวาดเกรงในพลังอันมหาศาลของฮานะจังซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ฮานะจังเขายังควบคุมพลังอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าทำให้ฮานะจังนั้นอยู่ในสถานะที่จะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นะครับซึ่งเหตุการณ์ตัวนี้มันทำให้แม่ๆทั้ง4นั้นเกิดความเป็นห่วงอย่างสูงเลยครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปฮานะจังอาจจะตายก็ได้นะซึ่งตรงนี้นะครับวิธีแก้จะมีวิธีเดียวคือการเข้าไปในป่าต้องสาปและเอาดอกไม้ที่มีชื่อว่า Love Supreme มาให้ได้ซึ่งดอกไม้นั้นอยู่ในส่วนลึกของป่านั้นแล้วทีนี้เนี่ยมีคำบอกเล่าเกี่ยวกับป่าต้องสาปนี้อีกนะครับว่าใครที่เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้รับอิทธิพลหรือก็คืออาจจะไปเผชิญหน้ากับอดีตองค์ราชินีหรือไม่นี่แล้วต้องโดนคำสาปที่เรียกว่าทำให้หลับไป 1,000 ปีนะครับพวกโดเรมีตอนแรกก็หวาดหวั่นเลยว่าเอ๊ะหลับไปพันปีเลยเหรอนะแล้วทีนี้ด้วยความเป็นแม่นะครับเห็นลูกกำลังจะตายต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยพวกโดเรมีก็ยอมที่จะเสี่ยงเข้าไปในป่าต้องสาปนั้นซึ่งเมื่อเข้าไปในป่าต้องสาปในตอนที่49นั้นนะครับเราก็จะได้เห็นแบบว่าบรรยากาศที่มันมืดอึมครึมไปหมดเลยนะครับป่าเนี้ยมันเหมือนจะมีความรู้สึกอบอวลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกของอดีตองค์ราชินีด้วยนะครับซึ่งความหลังของอดีตองค์ราชินีก็คือว่าเขาไปแต่งงานกับมนุษย์ใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็มีลูกมีเต้ากันไปมีหลานกันไปนะครับแล้วกลายเป็นว่าตัวอดีตองค์ราชินีที่เป็นแม่มดเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะทิ้งตำแหน่งองค์ราชินีมาแล้วก็ไม่ใช่บุคลากรของโลกแม่มดเนาะก็คือตัดสินใจมาอยู่กับโลกมนุษย์เนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นแม่มดอยู่ในความหมายก็คือเขาเนี่ยไม่แก่ไม่เฒ่าเลยนะครับพอไม่แก่ไม่เฒ่าเลยก็คืออยู่กับลูกหลานนะครับลูกหลานแบบโตแก่กันหมดแล้วคุณย่าดูไม่แก่เลยอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นมุมมองที่หลายๆคนก็มองว่าคนนี้เป็นตัวประหลาดนะในส่วนของคุณสามีนะครับก็ไม่เสียชีวิตไปอีกเนื่องจากว่าไปปีนเหวแล้วก็จะเอาวัตถุดิบมาทำขนมให้กับภรรยาสุดที่รักอย่างอดีตองค์ราชินีกินเนาะซึ่งตรงนั้นนะครับมันก็เลยเป็นความเศร้าที่สั่งสมมาแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นป่าต้องสาปนี้ซึ่งป่าต้องสาปก็จะเต็มไปด้วยมวลพลังงานที่เรียกว่าเป็นด้านลบด้วยทำให้พวกโดเรมีนั้นนะครับตอนแรกเหมือนกับว่าเห็นภาพหลอนอะไรบางอย่างครอบครัวมีความสุขครอบครัวจะเศร้าหรือไม่เศร้าอะไรเงี้ยมันจะมีภาพหลอนเข้ามาเป็นระยะระยะแล้วทั้ง4คนที่เข้าไปด้วยกันก็จะมีการดึงสติซึ่งกันและกันทำให้สามารถเดินฝ่าเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสถานที่ที่มีดอก Love Supreme ครับดอก Love Supreme ที่ตั้งตระหง่านอยู่นั้นนะครับพวกโดเรมีก็จะวิ่งเข้าไปเอาแต่ทีนี้ก็จะมีเสียงของอดีตองค์ราชินีขึ้นมานะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าจะมาเอาดอก Love Supreme แล้วก็ มาได้เลยแต่ทีนี้มันจะมีคำสาปอยู่นะถ้าพวกเจ้าฝ่าคำสาปนี้เข้ามาแล้วก็จะต้องโดนคำสาปที่ทำให้หลับไป 1,000 ปีเลยนะแล้วทีนี้แน่นอนครับแม่ๆทั้ง4ไม่มีหวั่นเกรงแล้วมาถึงจุดนี้แล้วไงนะครับก็จะบอกว่าในอีก 1,000 ปีถ้าเราตื่นขึ้นมาเราก็จะยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่ใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ไปกันทีละคนเลยครับเริ่มจากไอโกอมปูแล้วก็ฮาสกิเนาะและคนสุดท้ายเป็นโดเรมีครับระหว่างที่มีการเดินเข้าไปเพื่อจะหยิบดอกซูพรีมกันทีละคนเนาะมันก็เหมือนกับว่าจะทำให้คำสาปของอดีตองค์ราชินีนั้นเจือจางไปนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยพวกโดเรมีก็คือแบบอยู่ในฟอร์มของ Royal Battalion ด้วยแล้วก็มีผลึกเวทมนต์ที่จะใช้เวทมนต์ตรงนี้ในการที่จะแบบว่าทำให้พลังของอดีตองค์ราชินีอ่อนลงอ่อนลงเพื่อจะหยิบดอก Love Supreme ให้ได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับซึ่งคนสุดท้ายที่เป็นโดเรมีเนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะที่ว่าไอ้ส่วนพลังที่หุ้มดอก Love Supreme นั้นน่ะมันก็มาลายหายไปจนสิ้นและโดเรมีก็ไปคว้าดอก Love Supreme มาจนได้พอได้ดอก Love Supreme มาปุ๊บนะครับป่าต้องสาปมันก็หายไปก่อนพอป่าต้องสาปหายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ดอก Love Supreme นั้นสามารถใช้รักษาฮานะจังได้จริงๆนะแต่ทีนี้องค์ราชินีเขาเห็นนะครับว่าพวกโดเรมีสามารถทำได้ตามที่พูดด้วยก็คือสามารถเอาดอก Love Supreme มาได้องค์ราชินีก็เลยเกือบจะใช้เวทมนต์ต้องห้ามนะครับในการที่จะปลุกพวกโดเรมีขึ้นมาเนาะแต่ว่าอันนั้นมันก็เป็นเวทมนต์ที่ห้ามใช้เด็ดขาดเพราะองค์ราชินีจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้นะครับแต่ไปไปมาๆปุ๊บเนี่ยมันดันเกิดซีนที่ซึ้งไปกว่านั้นครับผมนั่นก็คือมันจะมีเรื่องคาบเกี่ยวนิดนึงมากับการสอบของฮานะจังนะครับฮานะจังเนี่ยเขาจะต้องมีการไปตรวจสุขภาพแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะโดยที่ว่าเหมือนเป็นการทดสอบพวกโดเรมีด้วยว่าสามารถเลี้ยงเด็กทารกคนนี้ได้ดีหรือเปล่าและไอ้โจทย์สุดท้ายที่พวกโดเรมีต้องเจอนะครับมันเป็นโจทย์ที่ว่าด้วยเรื่องของถ้าเกิดว่าเด็กทารกคนนั้นสามารถพูดได้ก็จะทำให้ผ่านการทดสอบนะครับฮานะจังที่เดินไปตอนนั้นก็จะเดินไปแล้วก็เรียกคุณแม่แต่ละคนเรียกชื่อแต่ละคนนะครับแล้วมันก็ทำให้พวกโดเรมีนั้นฟื้นขึ้นมาแบบปาฏิหาริย์เลยครับอันนี้คือแบบหาสาเหตุไม่ได้เลยเนาะเรียกว่าเป็นความรักของแม่ของลูกล้วนๆเลยครับก็เลยทำให้พวกโดเรมีฟื้นขึ้นมานะครับแต่ทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่เรื่องของการที่พวกโดเรมีเข้าไปแล้วก็ฝ่าเวทมนต์ของอดีตองค์ราชินีตอนนั้นนะครับผลึกเวทมนต์ของทุกคนแตกสลายไปกันหมดเลยซึ่งแม่มดแต่ละคนนะครับจะมีผลึกเวทมนต์ได้เพียงชีวิตละ1เม็ดเท่านั้นนะครับในความหมายคือพวกโดเรมีตอนนี้ไม่มีคุณสมบัติของแม่มดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้มันก็จะกลับไปเหมือนลูปภาคหนึ่งนะครับที่ว่าตอนนี้พวกโดเรมีจะไม่ใช่แม่มดอีกแล้วนะแต่หนักกว่าเดิมนิดนึงตรงที่ภาคหนึ่งเนี่ยยังมีโอกาสกลับมาแล้วมันก็กลับมาได้จริงๆเนาะแต่ว่าพอมาเป็นภาค2ที่บอกว่าเฮ้ยผลึกเวทมนต์แตกไปปุ๊บก็จะไม่มีโอกาสกลับมาแล้วก็งงเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะงั้นภาค3จะกลับมายังไงกันละวะนี่อ้าวแต่สุดท้ายแม่งได้กลับมานะครับก็คือจะมีภาคมอตโต้ที่เป็นภาค3มาอีกทีนึงเนาะแต่ใดๆก็ตามแล้วตอนจบภาค2ก็อย่างเศร้าเลยนะครับที่ว่าฮานะจังก็ต้องจากกับพวกแม่ๆคราวนี้ก็มาถึงในภาค3นะครับภาค3ตอนจบจะอยู่ในตอน50นะครับผมตอนที่50นี้จะเป็นตอนที่มีชื่อว่าลาก่อนแม่มดฝึกหัดครับซึ่งเป็นภาคเดียวที่ผมไม่เสียน้ำตานะครับในตอนจบของภาคมอตโต้เนาะนั่นก็คือเป็นช่วงที่ว่าพวกโดเรมีจะต้องเผชิญหน้ากับอดีตองค์ราชินีอีกแล้วครับซึ่งอดีตองค์ราชินีนะครับเขาก็มีป่าต้องสาปปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะมีการใช้คำสาปเกลียดผักให้กับฮานะจังแล้วพวกโดเรมีก็ต้องตามแก้ไขกันในจุดนี้ จนได้ถึงขั้นที่ว่าสอบพาทิชิเอมาถึงรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็คู่ต่อสู้เป็นมาจอวานิลาแล้วก็มีมาจอร็อกซานที่จะคอยเป็นคนบอกว่าสูตร recipe ที่พวกโดเรมีคิดมาเนี่ยสามารถที่จะเปิดใจอดีตองค์ราชินีได้หรือไม่เป็นขนมที่คุณจอสซึ่งก็เป็นสามีของอดีตองค์ราชินีนะครับเคยทำอันนั้นน่ะพวกโดเรมีหรือมาจอวานิลาจะสามารถทำอาหารระดับตำนานขนาดนั้นได้หรือไม่ซึ่งพวกโดเรมีก็สามารถทำได้ใช่ไหมและทีนี้เนี่ยขนมตรงนี้ก็ต้องทำเพื่อที่ไปถวายอดีตองค์ราชินีในป่าต้องสาปซึ่งเรื่องราวก่อนตอนจบอะมันจะเป็นเรื่องราวที่ว่าทุกคนทำขนมอยู่แล้วโมโมโกะเนี่ยเขาถูกอดีตองค์ราชินีควบคุมอุ้มฮานะจังเดินเข้าไปในป่าแล้วพวกโดเรมีก็ตามไปแล้วก็สามารถช่วยโมโมโกะมาได้นะครับและทีนี้เนี่ยก็ต้องเผชิญหน้ากับด่านในป่าต้องห้ามนะครับซึ่งในภาคที่แล้วไม่มีเนาะของภาคชาร์ปที่พวกโดเรมีไปจะออกเป็นแนวเหมือนภาพหลอนมากกว่านะครับแต่ว่าในภาคนี้อดีตองค์ราชินีก็จะมีการใช้เวทมนต์ฟ้าผ่าก็จะมีการใช้เวทมนต์เสกงูมานะครับโดยที่ว่าพวกโดเรมีตั้งมั่นอยู่แล้วว่าไม่คิดจะตั้งตัวเป็นศัตรูกับอดีตองค์ราชินีนะครับแค่จะมาทำขนมให้กินเท่านั้นเพคะอ่ะซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่อดีตองค์ราชินีแม่งรอนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเหมือนจะรอให้ทำนะครับพวกโดเรมีก็จัดเลยนะครับผมทำเมนูที่มีชื่อว่าทรูเบียนที่รักครับทรูเบียนที่รักก็เป็นเมนูตรงปกนะครับก็คือสามีเคยทำให้กินมาก่อนแล้วทีนี้พอเอาไปให้อดีตองค์ราชินีกินนะครับปรากฏว่าได้เรื่องได้ราวเลยครับนอกจากจะสามารถประสบความสำเร็จตรงนี้ได้แล้วยังได้รู้อีกว่าภาพอดีตองค์ราชินีที่เห็นตอนนี้เป็นแค่ภาพเงามันยังมีภาพที่อยู่เบื้องหลังก็คืออดีตองค์ราชินีที่เป็นร่างเนื้อนะครับนอนอยู่ในเตียงพิเศษของเขาแล้วทีนี้ก็จะมีเป็นพวกเถาวัลย์หนามพันไปพันมากับร่างของอดีตองค์ราชินีอันนั้นนะครับแล้วมันก็จะนำไปสู่เรื่องราวของภาค4นั่นแหละว่าตรงนี้มันก็ยังไม่จบนะเกี่ยวกับเรื่องของอดีตองค์ราชินีทำยังไงให้อดีตองค์ราชินีนั้นได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแต่ว่าใดๆแล้วตรงนี้ภารกิจถือว่าสำเร็จด้วยดีนะครับป่าต้องสาปก็สลายหายไปแล้วทีนี้พวกโดเรมีก็สามารถที่จะเปิดใจทำให้พวกสภาแม่มดนั้นยอมรับได้ทั้งหมดด้วยการสอบพาทิชิเอที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับถือว่าจบ happy ending มากๆเลยเนาะสมกับชื่อตอนว่าลาก่อนแม่มดฝึกหัดและตอนนี้พวกโดเรมีก็เตรียมที่จะได้เป็นแม่มดกันแล้วนะครับซึ่งเรื่องราวการเตรียมได้เป็นแม่มดตรงนี้มันก็ว่าด้วยเรื่องของการที่ว่าพวกโดเรมีก็เตรียมได้รับผลึกเวทมนต์อันใหม่จากที่แตกสลายไปในของภาค2เนาะซึ่งอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นกฎที่ว่าโลกแม่มดมันไม่ควรจะมีผลึกเวทมนต์อันที่2นะครับแต่อันนี้เหมือนเป็นกฎพิเศษหรือยังไงไม่ทราบนะพวกโดเรมีก็โอเคเตรียมเป็นแม่มดกันอย่างเป็นทางการครับแต่ปัญหาก็คือว่าพอขึ้นภาค4ปุ๊บอ้าวยังเป็นแม่มดฝึกหัดอยู่ครับด้วยปัจจัยที่ประมาณว่ามีฮานะจังจะเข้ามาเสริมกับเรื่องราวนั่นแหละครับพวกโดเรมีก็เลยยังต้องเป็นแม่มดฝึกหัดไปก่อนเนาะแล้วก็คอย support ฮานะจังที่โตเป็นเด็กป .6 อย่างเงี้ยมาเรียนกับพวกโดเรมีนั่นเองครับและสุดท้ายก็มาที่ตอนจบของภาค4นะครับภาคดกขังนั่นเองครับผมซึ่งภาค4เนี่ยจบในตอนที่51นะครับพิเศษนิดนึงนะว่าตอนจบของภาค4เนี่ยมันไม่ใช่ตอนที่ชื่อว่าลาก่อนครับผมแต่ตอนที่ชื่อว่าลาก่อนเนี่ยมันอยู่ในตอน50โดยในตอน50เนี่ยมันจะมีชื่อว่าลาก่อนแม่มดจอมยุ่งครับผมซึ่งแม่มดจอมยุ่งก็คือเป็นโอจามาโจะอย่างพวกโดเรมีนั่นเองนะครับก็มีนัยยะประมาณว่าตอนนี้พวกโดเรมีก็อาจจะไม่ได้เป็นแม่มดแล้วตามคำพูดตามเรื่องราวที่มันอยู่ในตอน50นั่นแหละครับองค์ราชินีก็มีการถามว่าพวกโดเรมีจะเป็นแม่มดไหม ถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอายุไขนู่นนี่นั่นนะจะสามารถใช้เวทมนต์ได้ดังใจชอบซึ่งพวกโดเรมีทั้งหมดทั้งมวลไปคุยกันมาแล้วครับผมบอกว่าขอตัดสินใจที่จะเป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละเนาะแล้วมันก็ทำให้ฮานะจังเศร้าไปนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าความเศร้าจะจบแค่ตอน50นะครับทุกอย่างเคลียร์ใจกันได้หมดแล้วก็จบไปแล้วพอเป็นตอน51ปุ๊บจะมีเรื่องราวของการจบการศึกษาครับโดยในการจบการศึกษาในตอน51เนี่ยแหละครับนางเอกของเราก็ทำเรื่องเลยครับผมคือโดเรมีก็เหมือนทำทีร่าเริงนะครับจะไปจบการศึกษากับเพื่อนๆแล้วใช่ไหมแต่ทีนี้ด้วยจิตใจของโดเรมีที่อาจจะไม่อยากจากเพื่อนไปใช่ไหมเขาก็เลยเหมือนกับไปเก็บตัวอยู่ในบ้านเวทมนต์นะครับพอเข้าไปในบ้านเวทมนต์เสร็จปุ๊บก็ขังตัวเองเอาไว้แล้วก็ไม่ไปร่วมพิธีจบแล้วพอไม่ร่วมพิธีจบปุ๊บมาจอริก้าก็ต้องไปแทรกแซงพิธีจบเนาะไปใช้เวทมนต์หยุดเวลาเอาไว้ก่อนแล้วทีนี้พวกเพื่อนๆกับองค์ราชินีก็ต้องมีการไปตามตัวโดเรมีมานะครับซึ่งตอนแรกที่ไปตามตัวโดเรมีมามีการไปแค่เจ้าเหล่าแม่มดจอมยุ่งทั้งหลายนะครับซึ่งเจ้าแม่มดจอมยุ่งทั้งหลายก็จะมีฮัตสึกิไอโกะอมปูแล้วก็ฮานะใช่ไหมซึ่งก็จะเป็นพวกเพื่อนๆพ้องของโดเรมีที่เป็นแม่มดฝึกหัดกันนั่นแหละครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าอยู่ๆพวกเพื่อนๆก็มาด้วยเพราะรู้ว่าโดเรมีนั้นไม่ไปเข้าร่วมพิธีจบโดเรมีก็จะมีการเสนอความในใจนะครับบอกว่าเนี่ยโดเรมีเขาไม่อยากจากกับเพื่อนๆนะแม้จะเคยบอกกับฮาสึกิอมปุไอโกะโมโมโกะว่าเนี่ยทุกคนก็จะได้ไปใช้ชีวิตแบบของตัวเองไปเรียนโรงเรียนอื่นอะไรกันไปไปใช้ชีวิตตามสไตล์ไอดอลอย่างเงี้ยโดเรมีรู้สึกว่าตัวเองต้องจากกับเพื่อนๆก็เลยรับตรงนี้ไม่ได้แล้วเพื่อนๆแต่ละคนก็จะได้มีการบอกอะไรบางอย่างกับโดเรมีเนาะเหมือนเป็นความในใจที่บอกกับเพื่อนที่แสนดีที่ชื่อโดเรมีนะโดยทุกคนนะครับจะมี keyword อันนึงคือคำว่าถ้าฉันไม่ได้เจอกับโดเรมีแล้วก็จุดๆๆนะครับผมเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพื่อนบางคนถ้าไม่ได้เจอโดเรมีเขาก็อาจจะเป็นเด็กเก็บตัวไม่กล้ามาโรงเรียนอย่างไอโกะก็บอกว่าถ้าไม่ได้เจอโดเรมีจังแล้วก็พ่อแม่ฉันคงไม่สามารถคืนดีกันได้แน่ๆเลยและอย่างเช่นอมปูอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าถ้าไม่ได้เจอโดเรมีแล้วก็ฉันคงจะกลายเป็นไอดอลที่แสนหยิ่งไปแล้วโดเรมีได้สอนอะไรให้ฉันเยอะเลยนะเป็นเพื่อนที่อ่อนโยน blah blah นะครับแต่ละคนก็จะพูดอะไรประมาณเนี้ยซึ่งโดเรมีเองก็ยังไม่ใจอ่อนนะครับก็คือยังขังตัวเองอยู่ในนั้นจนถึงคิวของลูกสาวสุดที่รักแล้วล่ะครับฮานะจังบอกว่าถ้าโดเรมีไม่ออกมาแล้วก็ฮานะจังจะเปิดเผยตัวเองเลยว่าฮานะจังเป็นอะไรซึ่งกำลังจะเปิดเผยใช่ไหมครับตอนนั้นก็คือโดเรมีรีบเปิดประตูเลยแล้วก็พุ่งเข้าไปใส่ฮานะจังครับซึ่งจังหวะนั้นฮานะจังเหมือนกับว่าสับขาหลอกนะครับทำให้โดเรมีนั้นออกมาแล้วก็กอดโดเรมีที่พุ่งออกมานั่นเองครับพร้อมกับคำพูดที่ว่าจับโดเรมีได้แล้วและโดเรมีก็ว่าเจ้าลูกสาวตัวแสบนี้ไปทีนึงนะครับว่ายายบ้องเอ้ยนะซึ่งโดเรมีที่ออกมาเพื่อนๆก็วิ่งเข้ามาลายล้อมกอดกันใหญ่เลยนะครับถือว่าเป็นการจบเรื่องจบราวและพวกเพื่อนๆก็พาโดเรมีเข้ากลับไปสู่พิธีจบนะครับผมไปจบการศึกษาแล้วก็เตรียมขึ้นม.1 กันให้เป็นเรื่องเป็นราวนะจ๊ะซึ่งตอนนี้ก็ถือเป็นการจบไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับและในตอนจบมันจะมีพ่วงท้ายนิดนึงด้วยว่าโดเรมีเขามีการไปสารภาพรักกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งผู้ชายคนนี้นะครับมีข้อมูลบอกอยู่นะว่าเขาเป็นใครครับแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันใช่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับถ้ามีข้อมูลที่มันชัวร์กว่านี้เดี๋ยวผมเอามาเล่าให้ฟังกันละกันเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วมันจะย้อนไปยังภาคหนึ่งของโดเรมีนั่นแหละที่ว่าโดเรมีเขาอยากเป็นแม่มดเพราะว่าเขาอยากมีความกล้า ที่จะแบบได้บอกรักผู้ชายที่เขาชอบนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่ส่งท้ายมานี่แหละว่าในเมื่อโดเรมีซีรีส์ใหญ่ที่เป็นอนิเมะจบลงไปทั้งหมดแล้วเนี่ยโดเรมีก็สามารถทำตรงนี้ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาพวกแบบเวทมนต์อะไรแบบนี้เลยเนาะก็ถือเป็นการจบโดเรมีของภาค 4 นี้ไปนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวตอนจบของแม่มดน้อยโดเรมีทั้ง 4 ภาคนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วมีใครเคยดูมาครบทุกภาคอย่างนี้หรือเปล่านะครับและดูภาคไหนรู้สึกยังไงรู้สึกอินกับภาคไหนมากที่สุดรู้สึกเศร้ากับภาคไหนมากที่สุดอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรือแบบว่าใครชอบตอนจบแบบว่าอบอุ่นอบอุ่นดีๆงามๆแบบภาค 3 อย่างเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นกันชอบเพราะอะไรนู่นนี่นั่นมีประเด็นตรงไหนอยากจะคุยอยากจะเสริมก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับผมขอบอกของผมไว้แล้วกันนะส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกชอบตอนจบของภาคชาร์ปมากที่สุดเลยนะครับมันเป็นตอนจบที่แบบบีบหัวใจมากๆเนาะบวกกับการที่ว่าได้เห็นพวกโดเรมีเข้าไปเผชิญหน้ากับอดีตองค์ราชินีซึ่งระดับพลังมันต่างกันอยู่แล้วนะครับก็สงสัยเหมือนกันว่าพวกโดเรมีจะเอาอะไรไปสู้วะแต่ด้วยความรักของแม่ที่มีต่อลูกเนาะก็เลยทำให้สามารถเอาชนะณจุดนั้นมาได้แต่สุดท้ายเรื่องราวก็จบลงด้วยการจากลากับลูกสาวสุดที่รักที่ตัวเองนั้นได้ช่วยชีวิตไว้อย่างเต็มที่และมันก็จะเหมือนตอนอมปุในภาคแรกนะครับที่โดเรมีเองก็ไม่เสียใจเลยที่ถึงขั้นสละผลึกเวทมนต์เพื่อที่จะได้ปกป้องลูกสาวอย่างฮานะจังเอาไว้นั่นเองครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะว่าจะมีอะไรสนุกสนานมาคอมเมนต์พูดคุยกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ